โอ้ สวัสดีครับ อยู่ผมจีคนเดิมเกมก้าวยินนะ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับ เป็นเด็กแถวบ้านเองครับ จอมซนครับ ชื่อท่านอู๋ครับ ส่งเสียงหน่อย
เฮ้
ข้างใครโพนี่เหรอมึง
เออคุณจีเขาอยู่ไหนเนี่ยครับ
นี่นี่
อ๋อ เห็นแล้วครับ
วันนี้ครับจะมาประลองกันครับ ระหว่างองค์รักเสื้อแพรปะทะ บูตึงครับว่าใครจะเก่งกว่ากัน มาสู้กันเลย
รักเสื้อแพรครับ คุณจีคุณหายตัวได้เหรอคุณ
อยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลังครับ
ผมเห็นแต่สีแดงลงพื้นนะคุณไม่เห็นตัว
ใครเริ่มก่อน ใครเริ่มก่อน
ผมว่าผมผมอ่อนกว่า โอ้โห คุณจีเขาหายตัวได้นะเนี่ย เทพจัง
โอ้ไปอยู่ข้างหลังแท้ๆเออ
เขาเห็นแต่รอยที่พื้นไงนะ
เออ สามแล้ว เอาสี่ด้วย
เอ้ย เล่นแบบสู้จริงๆไปเลยเว้ย
สู้จริงๆก็ได้
มาเพื่อน โอ้ เขาเห็น เขามองไม่เห็นแกนะเว้ยเขาพูดจริงอะตัวในหน้าจอเขาอะเห็นแต่สีแดงๆวงรอบตัวแกอะแต่ไม่เห็นตัวแกเลยอะ เฮ้ยแบบนี้มันต้อง
แกกด เอฟ เก้า ใช่ไหม
เออใช่
เลิกกดดิ
เอ้า แป้งไปกดเลขเก้าแล้วเหรอ เก้าแล้ว อ๋อ เห็นแกแล้ว ห้า สองหรือเรียกอีกทีไม่ต้องกันนะครับ หรือ ก็วันนี้มันเยอะ
วิญญาณใหญ่ทะเลทรายเว้ย
เฮ้ย พูดผิดพูดผิด คุณจีนผมจะบอกอะไรคุณหน่อยนะครับ
ทลายเกาะแม่งเลย
ว่าผมจะทลายเกาะคุณแล้วก็ ร้องเพลงให้คุณฟังนะครับเพลงกระบี่ไทยเก๊กครับ
แม่งเข้ากูนิดเดียวเอง
โอ้พอไหมครับ
ไม่อะ
อ้าวไม่พอเดี๋ยววันหลังไม่ร้องให้ฟัง
สักครู่สักครู่ขอเวลานอก
โอเค ต้องกันไว้ก่อน เอายัง เราจะมาสู้กัน เอามีดฟันแม่งเลย นี่แหละซิงชิงชิงอ่ะซิงซิง
โอเคสู้ต่อเลย
สู้ต่อเลยนะ
อืม
คุณแน่ใจนะว่าคอมโบนั้นมันดีจริงๆอ่ะ สามห้าสอง
จบไหม
จบแล้วนะครับหนังนี้ครับ
จบ แล้วแล้วสู้กันสามรอบเหมือน Street Fighter นะครับ
จบ
เลือดผมลดนิดเดียวเองยังเหลืออีกตั้งเยอะ โอ้ล่อจนแทบตายอ่ะ โคตรโหดเลยกู
นี่คุณถ่ายคลิปอยู่นะครับ
ถ่ายครับถ่ายครับทำไมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิด เดี๋ยวคุณลงเสร็จผมจะเปิด YouTube ดู
โอ้มันคงลงยากครับ
นานไหมครับ
อืมหนึ่งชั่วโมงก็ได้ได้ครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวดูดีกว่าครับ บอกชื่อหนังก็ด้วยนะครับ รักเสื้อแพร วี เอส บูตึง
ผมยังถ่ายอยู่อย่าเพิ่งพูดสิคะ เดี๋ยวคนนี่เดี๋ยวหาว่านี่
หาว่าอะไรครับ
เออช่างเถอะ แต่ไม่เคยออกกล้องนี่ไม่เป็นไร
หาว่าเออช่างมันเถอะ
ไม่หรอก รอบที่สองคือยกที่สองนะครับ
ลืมไปยังไม่ยังไม่มีท่านผู้ชมดูยังไม่มีท่านผู้ชมกำลังดู
มีนั่นไง สกุลถังอยู่นั่นไง แอบอยู่ตรงพุ่มไม้นั่นไง
มา ดูมีคนดูคลิปเราอยู่
โอเคสกุลถังข้างหลังมึงอะยอดฝีมือด้วย
นี่หาไปไกลๆเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะโอ้โหเปิดก่อนนะครับ
ผมเปิดก่อนทุกตาครับเพราะผมใช้คอนโบที่คุณบอกนะครับต่อกันเลยครับสามห้าสองกับหนึ่งสองห้าต่อ
โดนดึงดึงมาแล้วครับโดนตึงล่างครับปัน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 หนาวขี้เลยครับ
ปัญปัญหาอะไรของคุณเนี่ย
หนาวขี้เลย
ทิ้งห้าห้าโอ้ยบอกว่าห้า
เออเออ
มัน
เออ
เฮ้ยตรงนี้มันต้องชิง
รีบหนี โอ้นึกว่าจะใช้เข้าจากความชั่ว ไม่โดนเลย อ่ะโดนแล้ว
ทลายเกาะแล้วห้า สาม ห้าแล้วก็สองเหมือนที่คุณบอกผมนะ
กดพลาดแล้วเมื่อกี้ เอ้ย
ขอเวลานอกแป๊บนึงนะครับ ขอเวลานอกแป๊บนึงอย่าโกงนะ
จะใช้ก็จากความชั่วกูรู้
ขอเวลานอกนี่ เอยู่ไหนวะ
มือกูกลายเป็นรีบอลแล้วนะเว้ยมีไฟสีน้ำเงินแล้วนะเว้ย
โอ้อยู่ที่เดิม
เออเดินไปวนไปวนมาแล้วครับ
ทำไมออกการต่อสู้โดโทรศัพท์หมดเลย
ก็แกไม่ยอมเร็วๆเองอะ โอ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บ
ตั้งคอมโบใหม่เองดีกว่า ซี
เออ
โอ้โหนี่มัน ถ้าไอจีนลดความเร็วทิ้งรู้เลย เขารู้เลยเขาว่าจะทำอะไร ถ้าลดความเร็วที รู้เลยว่ามันจะทำอะไร
หนาวขี้เลยสิมึง
มันต่อยรัวเลย เคยโดนหลายรอบแล้ว ทลายเกาะ ชิง
อะไรไม่ได้กันอยู่จะทลายทำไม ต่อยต่อย
เฮ้ย
อือ
ยังวะ
โป้ง
สี่
โอ้โอ้โอ้ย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 ไม่น่ากันเลย
สี่
ปัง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 
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนจีน
ฟันเลยมาสู้กัน ทำกับปั้นแล้วมาสู้กันทำแหละ
โอ้ยโถ่เว้ย
ผมไม่ติดเลยเด้ skill มัน cooldown อยู่เว้ย ผมละกันนี่ได้เยอะเลยนะค่าโทสะอู้สามเจ็ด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 หลบด้วยเออ
มีมันเหือเหือเหือ โอ้ย
อือหือโอ้โหแทบตายอ่ะคิดดูดิเอ้ย โอ้ย
อะไร เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันไม่ละลายอ่ะ
ทลายเกาะแม่งเลยตาย ยกที่สามกำลังจะเริ่มภายในห้าวิเอ้ย
เดี๋ยว
ภายในหนึ่งนาที นั่งสมาธิก่อน
เย่เมื่อกี้ใช้มาเหินนภาได้สองรอบเย่เย่ เมื่อกี้ผมไม่ร้องเพลงให้คุณจีนฟังบ้าง กะว่าจะร้องเพลงเพราะๆให้ฟังรอบหนึ่ง
เออเฮ้ยน้ำมันน้ำมัน น้ำมันใครนะโอ้โหไร้ศัตรูกีดขวางเลิกยุ่งเลยกู อาปูปูอินจีจังสกันงีงงีงงีโว
รอบสามต้นเลยนะครับ
กินข้าวก่อน กินข้าวสักครู่เอ้ย อามายิงมายิงมาไงมองยิงมอง เอ้มีคนตาย
น่าจะไปช่วย
รอบที่สามนะครับคราวนี้เราจะเอาจริงนะ
รอบสุดท้ายรอบตัดสินนะครับว่ายังไงผมก็ต้องชนะ ค่อยฟูเชื่อกับเจ้าโม่ มาเจ็บ
ไม่เอาจริงหรอก
สาม รอบตัดสินนะครับ
อันนี้งานดีกาซาเยริโซเอโซเอโซ
โอ้ยท่าบ้า
เอโซเอโซเอโซ
นอนไปวะ
เอโซเอโซ
เอ้าไอ้ท่านี้มารออีกเอ้ยคุณจะเปิดค่ายคนทำไมเนี่ย
ล็อกล็อก เบ่งพลังไง
มันไม่ได้ตบตีเลยนะคุณ
ชาร์จพลังไง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยชาร์จพลังเหรอ อืม อืม แบบเกรียนคนนะครับมันต้องเป็นแบบนี้
อาบแล้วอาบแล้ว
ชาร์จสี่ลาย
โอ้มีเสียงคนที่บ้านรบกวนอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
กันระหว่างทางเหรอ กันระหว่างทางเหรอ
มา เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้โห
แพ้ สรุปเสื้อแพ้อย่างผมก็ชนะครับ
เสื้อแพรนี่ครับ
เสื้อไหมแพ้ครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ